สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอที่สองนี้ก็ จะเป็นเรื่องของความเครียดหรือ stress อันนี้คือความเครียดในวัสดุนะครับ ความเครียดคืออะไร ความเครียดก็นิยามหมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างมิติหรือรูปร่างของวัตถุ ที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราให้ความเค้น บนวัตถุ นะครับ เนื่องจากมันเป็นอัตราส่วนสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงของมิติหรือรูปร่าง ดังนั้น มันจึงกลายเป็นปริมาณที่ไม่มีมิติ เพราะว่ามันเป็นปริมาณชนิดประเภทเดียวกันที่เปลี่ยนแปลงไป นะ หรือเป็นปริมาณที่ไม่มีหน่วยนั่นเองนะครับ ความเครียดก็จะแบ่งเป็นสามประเภทเช่นเดียวกันกับความเค้นก็คือ ความเครียดตามยาว ความเครียดเฉือนและความเครียดเชิงปริมาตร นะครับก็คือถ้าเราดูจากไดอะแกรมก็คือแบ่งเป็นสามส่วนซึ่งสามส่วนนี้ ก็จะสอดคล้องกับตอนที่เราพิจารณาเรื่องความเค้น นะครับ รูปร่างเดียวกันกับระบบของความเค้นนะครับถ้าเราออกแรงดึง นะครับวัตถุเดิมมีความยาวตั้งต้นเป็น แอล ศูนย์ เมื่อออกแรงดึงความยาวเพิ่มขึ้น เดลต้า L นะ กรณีเราออกแรงอัดหรือแรงบีบ นะครับ วัตถุมีความยาวตั้งต้นเป็น แอล ศูนย์ นะครับความยาวที่เปลี่ยนแปลงไป เดลต้า L นะครับความเครียดก็จะเป็น อัตราส่วนระหว่างความยาวที่เปลี่ยนแปลงไป หารด้วยความยาวตั้งต้น นะครับเขียนเป็นสมการได้ตามสมการนี้ นะครับดังนั้นถ้าเกิดกรณีที่เป็นแรงดึง นะครับความยาวที่เปลี่ยนแปลงไปมีค่าเป็นบวก ความเครียดก็จะมีค่าเป็นบวก นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีแรงอัด ความยาวมันลดลงเดลต้า L จะติดลบนั้นความเครียดก็ติดลบดังนั้น เครื่องหมายบวกและลบของความเครียดแสดงถึงว่า วัตถุมีขนาดเพิ่มขึ้นหรือลดลง นะครับ กรณีความเครียด เฉือน ก็ รูปร่างของระบบ แบบเดียวกับ ความเค้น นะที่เราให้แรงในแนวขนานกับพื้นที่ นะครับเราส่งแรงทำให้วัตถุเบ้ไปเปลี่ยนรูปร่าง นะครับ ดังนั้น ความเครียดเฉือนก็จะเป็นอัตราส่วนระหว่าง ระยะที่เบ้ ต่อความสูง นะครับเห็นว่าขนาด หรือ dimension มันเป็นความยาวทั้งคู่ แต่ว่าทิศทางคนละด้านนะครับ นั้นความเครียดเฉือนก็คือ อัตราส่วนระหว่างระยะที่เบนไป x หารด้วยความสูงเดิมของวัตถุ h นะ ถ้าเราพิจารณาจากรูปนี้ x ส่วน h ก็คือ tan theta มุมเซตาคือมุมบริเวณนี้ นะถ้าเกิด ความเป็นจริงเนี่ยเห็นว่าวัตถุไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาก ถ้าวัตถุไม่ใช่ของที่นิ่มหรืออ่อนมาก วัตถุที่เป็นของที่มี ความแข็ง การเปลี่ยนแปลงขนาดไปเนี่ยจะน้อยมาก นั้นมุมเซตาที่เบ้ออกมาเนี่ยจะเป็นมุมเล็กมากๆนะเราจะสามารถประมาณค่า tan เซตา มีค่าเท่ากับเซตาได้ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความรู้ทางตรีโกณมิตินะครับ เราต้องทราบว่าเมื่อมุมมีการเปลี่ยนแปลงน้อยๆ ค่า tan เซตาของมุมกับค่าเซตาจะมีค่า เท่ากันเลย นะครับ ความเครียดเชิงปริมาตรก็พิจารณาจากรูปนะครับ เมื่อเราให้แรง เข้าไปนะครับ กับ ปริมาตรของวัสดุนะครับ วัสดุเดิมมีปริมาตรเป็น วี ศูนย์ ถ้าเราออกแรงบีบหรืออัดเข้าไป ปริมาตรก็จะลดลง นะครับ เป็นเดลต้า V นั้นความเครียดก็จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปต่อ ปริมาตรเดิม นะครับ เช่นเดียวกัน ความเครียดในเชิงปริมาตรก็จะมีค่าเป็นบวกและลบได้เช่นเดียวกัน